มาพ้อกันอีกแล้วกับเมนูหมูสามชั้นทอดกรอบ ก่อนอื่นเฮาก็มาหั่นหมูสามชั้นกันเลยเนาะจ้ะ อยากได้หนาได้บางเอาตามความชอบเลยเนาะ หั่นหมูเสร็จแล้วก็ไปเตรียมแป้งทอดกรอบกันเลยเนาะจ้ะ แป้งสาลี แป้งข้าวโพด เกลือ พริกไทย ผงนัวหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำลงไปเทื่อละหน่อยเนาะจ้ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดี ผสมแป้งแล้วแล้วก็เอาหมูที่หั่นลงไปคลุกกับแป้ง พักไว้เลยจ้ะ ขั้นต่อไปตั้งหม้อทอดเนาะจ้ะ ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันเดือดก่อนเด้อจ้ะ ค่อยเอาหมูลงไป ทอดจนหมูสุกเหลืองดี ตักขึ้นพักไว้จ้า ข้าวเหนียวก็สุกแล้ว ก็มาต่อด้วยการตำแจ่วเลยเนาะจ้ะ ตำแจ่วเสร็จแล้วก็เทหมูใส่จานจ้ะ เสร็จแล้วจ้า ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ปักตะไคร้ให้พร้อม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้า